สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Wisdom for Dominion ช่องที่จะพาคุณไปพบกับความรู้และข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับโลกของยานยนต์ เทคโนโลยีและนวัตกรรมต่างๆ ที่จะช่วยให้คุณก้าวไปอีกขั้นอย่างมีปัญญาและมีอำนาจในการตัดสินใจ ก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามช่อง Wisdom for Dominion เพื่อไม่พลาดข้อมูลดีๆ ที่เรานำเสนอในทุกๆ สัปดาห์ ในวิดีโอนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับ Lexus LS รถซีดานหรูระดับเรือธงจากค่าย Lexus ที่ผสานความหรูหราเทคโนโลยีและสมรรถนะเข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัว Lexus LS มาพร้อมกับดีไซน์ที่โดดเด่นทั้งภายนอกและภายใน ภายนอกมีความสง่างามเส้นสายคมชัดกระจังหน้าแบบ Spindle Grille อันเป็นเอกลักษณ์พร้อมไฟหน้าแบบ LED ที่ให้ความสว่างอย่างแม่นยำ ภายในห้องโดยสาร Lexus LS โดดเด่นด้วยวัสดุคุณภาพระดับพรีเมียมและการออกแบบที่พิถีพิถัน ทั้งเบาะนั่งที่ปรับได้หลายทิศทางพร้อมระบบนวด ระบบเครื่องเสียงระดับ High-end Mark Levinson และเทคโนโลยีเชื่อมต่อที่ทันสมัย เช่นหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ระบบนำทางและ Apple CarPlay รวมถึงระบบควบคุมด้วยเสียง ในด้านขุมพลัง Lexus LS มีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์เบนซิน V6 เทอร์โบคู่และระบบไฮบริดที่เน้นความเงียบและประหยัดพลังงาน โดยมีระบบช่วงล่างแบบถุงลมที่ให้การขับขี่นุ่มนวลและมั่นคง พร้อมระบบความปลอดภัย Lexus Safety System บวกที่ครอบคลุมทั้งระบบเตือนก่อนการชน ระบบช่วยรักษาช่องทางจราจร และระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน Lexus LS เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการความหรูหราแบบมีระดับ เทคโนโลยีล้ำสมัยและความสบายสูงสุดในการเดินทาง ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางในเมืองหรือระยะไกล